สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับในการฟาร์มผงอัพตัวละครของกิจกรรม Eternal Snowflake หรือกิจกรรมหิมะในรอบนี้นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องรายละเอียดกิจกรรมกันก่อนสักหน่อยหนึ่งละกันอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างกิจกรรมนะครับก็จะมีตัวละครโบนัส 3 ตัวอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะก็จะมีฟันติว่าแองเจล่ากับโรทาเนียนะครับของ drop ของกิจกรรมเนี่ยก็จะมี 2 ชิ้นก็คือเป็นไข่กับตัว ลูกอมหิมะเนาะอันนี้ก็เป็น Daily Quest ของตัวอีเวนต์นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็มีเคลียร์ด่านอีเวนต์10 ครั้ง ล็อกอินเข้าเกมมีลงทางเดินมายา 1 ครั้งมีซื้อ stamina 1 ครั้งนะครับแล้วก็ส่งของขวัญให้ตัวละคร 1 ครั้งแล้วก็ทำ quest ทั้งหมดนะครับวิธีการซื้อ stamina ก็ง่ายๆนะครับเราออกมาข้างหน้าเรากดตัวบวกที่ตัวขนมปังนะครับก็ซื้อ stamina ครั้งหนึ่งเนาะซื้ออย่างน้อย 1 ครั้งก็จะได้ตัว เสร็จ quest นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น achievement นะครับในส่วนของ achievement เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือนี่เลยหิน Honor Gem นะครับ เอาไว้อัพอาวุธ SSR 1 ชิ้นแล้วก็ตั๋วสุ่ม 10 กล่องสุ่มอาวุธ SSR แล้วก็อันนี้นะครับ skin ของ Angela นะครับอยู่ที่ 8,000 Snow Candy เนาะอย่าลืมเก็บกันนะครับเห็นหลายคนพลาดในส่วนของ skin เฮอร์ซี่กันมาแล้วรอบนี้เขาปรับให้ skin Angela เนี่ยหาได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันใช้เป็นหมื่นแต้มเลยรอบนี้เหลือแค่ 8,000 แต้มเองนะครับ ต่อมาก็เนี่ยมีกล่อง SSR อีก 1 ชิ้นแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น สุ่มของขวัญให้กับตัวละคร 20 ชิ้นนะครับอันสุดท้ายไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ก็คิดว่าเอาไว้สำหรับคนที่แบบแต้มเหลือนะครับผม ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์ด่านอีเวนต์ละกันในอีเวนต์รอบนี้จะมีทั้งหมด 2 โหมดโหมดละ 10 ด่านนะครับโหมดง่าย 10 ด่านโหมดยาก 10 ด่านนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโหมดง่าย โหมดง่ายเนี่ยจะใช้ CP อยู่ที่ 69,000 นะครับไม่ยากมากเท่าไหร่เท่าที่ผมเล่นมานะครับไม่ใช้ตัวกิจกรรมเลยก็สามารถผ่านได้ง่ายๆ auto ง่ายๆเลย ส่วนโหมด hard นะครับผมจะใช้ CP อยู่ที่ 190,000 ตอนที่ผมลงคือทีมผมค่อนข้าง CP เยอะแล้วอ่ะเนาะมันก็ง่าย เท่าที่ลงมานะครับไม่ยากเท่าอีเวนท์ที่แล้วเลยนะครับผมคือไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครอีเวนต์เลยก็สามารถผ่านได้ง่ายๆนะครับ ไม่ยากสักเท่าไหร่ง่ายง่ายมากเมื่อเทียบกับอีเวนท์ที่แล้วเนาะพอเราลงได้นะครับเราก็จะได้ของมาสุ่มไข่ตรงนี้ไข่สุ่มตรงนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะมี เหมือนตู้จำนวนตู้อยู่ทั้งหมด 12 ตู้ แล้วก็มีตู้พิเศษเป็นตู้ที่ เวลาเราล้างหมด 12 ตู้แล้วเนี่ย ตู้นี้จะเป็นตู้สุดท้ายนะครับ มันจะกดได้เรื่อยๆไม่จำกัด ตรงนี้แหละที่ทำให้เราสามารถฟาร์มผงได้นะครับ ผงอันนี้เนี่ย เวลาเรากดถึงตู้สุดท้ายเนี่ย เราก็ล้างตู้เพื่อหาผงไปเรื่อยๆนะครับ พอเราล้างตู้หาผงไปได้เรื่อยๆ แล้วเนี่ย ไอตัวเกล็ดหิมะตรงนี้นะครับ ที่ใช้ลงอีเวนต์เนี่ย มันยังสามารถหาได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกกิจกรรมเก่าๆเนี่ย ของที่ใช้ลงด่านกิจกรรมอ่ะ มันจะสามารถฟาร์มได้แค่วันละ 150 อันสูงสุดนะครับผม วิธีการฟาร์มเนี่ยก็คือให้เราไปลงพวกด่านพังทลาย ไปลงพวกด่านที่ใช้ขนมปังลงอะครับ มันจะมีโอกาส drop ไอ้นี่อยู่ drop ของที่ใช้ลงด่านกิจกรรม ที่เป็นเกล็ดหิมะที่ใช้ลงด่านกิจกรรมเนี่ย แต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันไม่จำกัดในการหา คราวนี้พอไม่จำกัดเนี่ยผมก็แนะนำให้เรากดเอาเพชรซื้อขนมปัง 5 ครั้งไปเลยนะครับ ซื้อให้หมดเลย แล้วเอาไปลงหาของมาลงอีเวนต์นะครับผม เพื่อที่เราจะได้เอาไข่เนี่ยไปสุ่มในตู้อีเวนต์เพื่อหาผงนะครับผม เพราะฉะนั้นในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาเพชรไปซื้อ Energy ให้หมด 5 ครั้ง แล้วก็เอา Energy เนี่ยไปลงไปใช้ให้หมดนะครับ ไปใช้หาเกล็ดหิมะมาลงด่านกิจกรรมให้หมดเลย และนี่ก็จะเป็นวิธีการฟาร์มผงแบบไม่จำกัดนะครับผมของอีเวนต์นี้ อย่าไปเสียดายเพชรนะครับผมว่าในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเอามาหาผงดีกว่าเพชรเดี๋ยวมันหาได้ใหม่เรื่อยๆเนาะอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น skin ของฟันติว่านะครับ ตรงนี้ ราคาแพงพอสมควรนะครับ ตกอยู่ที่ประมาณเกือบ 900 นะครับผมเพราะว่ามันต้องซื้อแพ็ค2อัน หรือใครที่ไม่มีแพ็คใครที่เคยซื้อแพ็คไอ้ skin อันนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 1,300 นะครับ ราคา เพราะมันต้องซื้อแพ็ค650 2 อัน อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม login 8 วันแจกฟันติว่าด้วยนะครับ ดีพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าแจกตัวฟรีเนาะแล้วก็มีแจกไอ้นี้ด้วยนะครับ มีแจกตัว กล่องอาวุธ SSR กับตัวสุ่ม แล้วก็แจกเพชรนะครับผม ก็ login ให้ครบ 8 วันนะครับ เอาตัวละครและนั่นก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับกิจกรรม Eternal Snowflake ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์และ Subscribe ช่อง SumzGamer ให้ด้วยนะครับเอาละครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ